ประตูมานะนี่มันอะไรวะ
แสดงว่ากดพร้อมกันอะได้นะ
โอ้
เฮียรูตันรูตัน
ไปดิครับผม อุ้ยตัน ตันตันสิงใจ แม่งเลย ล้มนี่มันกดเลยนะ
โดดกระโดด
ใช่
spacebar
มันเป็นพุ่งอ่ะมันไม่ใช่ล้ม ล้มมันคือโดนอีกอย่างหนึ่งโดนของกระแทก
โอ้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  อย่ายุ่งกับผม
ไปเร็ว38คนเร็ว
อึ๊บอ่ะ โอ้
ไม้ทันกันอ่ะ
เข้าคนที่ 36
ผ่าน เข้าคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ เฮ้ย ยังรอด
คุณเข้าเปล่าคุณไม้
เข้าคนที่17ค่ะ
คนหลุดเยอะอะเพราะว่าไอช่องสีฟ้าคือหลุด ไอช่องสีม่วงอะคือคนแพ้
เอาว่ะ คุณนักพากย์ชาโมคุง Keep ball in your area earn point in your team
กลาง
Keep done in your area.
ว่าแล้ว
เอาสีอะไรอะแปะโอ้โห
คุณต้องดูสีตัวเอง
ข้าเจ้าน่าจะสี
ต้องดูว่า
ไม่รู้อ่ะ สีฟ้าว่ะ
สีฟ้าว่ะ ก็น่าจะฟ้าด้วยกันนะ
สีฟ้าได้เปรียบเพราะว่าบอลสามลูกครับต้องไปต้องดึงไว้ลูกนึงให้มันไอ้นี่
ไม่อันนี้เหลืองเหลืองสาม
ไม่มันขึ้นอยู่กับว่าบอลมันไปอยู่พื้นที่สีอะไร
อุ้ย ไม่เฮ้ยเอาออกมาออกมา
สีฟ้ามีหนึ่งลูกศูนย์ลูกไอสัตว์
มา <laughs> ไม่เห็นจะได้เลย
แล้วสี ไม่ประเด็นคือสีแดงมีสี่ลูกมึงไม่ไปแย่งสีแดงกันว่าไอ้พวกสีฟ้าไอ้เหี้ย ห้าลูกแล้วเนี่ยมึงไปแย่งสีเหลืองทำไม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเว้ย
ไอ้สัตว์ แย่งแดน
เขาเรียกว่าค่อยๆทีละอัน
ไอ้เฮียสีฟ้าไม่เหลือสักลูก
คุณจะมาทีละอันไม่ได้
โอ้
มันต้องเอาหลายๆอันมันมีเวลาอยู่
คุณดูเวลา คุณดูเวลาด้วย ทีละอันไม่ได้
สี ของไอ้
ไปดีกว่าไป มัน
มันจับยังไงมันไม่เห็นจับเลยมึงโดน
ก็ไม่ได้
ไม่อันนี้ด้วยอันนี้โดดโมง
มันจะกระแทกไปกระแทกไปพี่กระแทกไป
มันต้องมงกระแทกสีฟ้าแล้วครับ
แล้วแป้งแม่งโดดโหม่งเข้าสีเหลือง
มันต้องกระโดดโหม่งแป้ง
กูกระโดดโหมกแล้วแต่ไม่โหมกไม่ได้
สีฟ้าเออลูกนึงแล้วลูกแล้ว
คุณโหม่งเข้าสีเหลืองอะเมื่อกี้
ต้องจับ
เอ้ย
ไอ้เวนนี่
มันนี่จับไปเลย โอ้โหสีแดงเป็นร้อยลูก
สีแดงแม่งยิ้ม
มานี่ เฮ้ยสีแดงมึงเยอะไปเปล่า
เข้าไปในสีฟ้า อย่างนั้นถูกต้องถูกต้อง
เอออย่างนั้นดิครับงั้นดิครับ
หมองเข้าไปหมองเข้าไปเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆสามลูกสามลูก
เออสามลูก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 
ไม่ได้นะต้อง
เร็วเร็ว
เฮ้ย
ชนะนะ
สามลูกเฉยแล้วอะ อุ้ยอุ้ยกูล่วง
ผลไม้อ๋อ
แป้งตอนโดดไปอย่าระวังอย่าโดนคนอื่น
เอ้า
ไม่งั้นมันหล่นอย่าโดด
โดนแน่พี่แป้ง
โอ้โห
อย่าโดด
เออวิ่งพี่ไม่ต้องวิ่ง วิ่งเออ
แง่ ห้ามวิ่งเหรอ
อย่าโดดเว้ย เออต้องโดดอย่าไม่ใช่อะไรเอ้ย
ต้องวิ่งอย่าโดด
ต้องวิ่งอย่าโดดเออ
ต้องวิ่งใช่ไหมถ้าโดดแล้วมันจะถอยหลัง
อย่าโดด ใช่
เมื่อกี้โดดแล้วไม่ไปไหนเลย
วิ่งโดด ไอโดดเฉยๆยังพอว่าโดดพุ่งอะมันไหล
นั่นดิ
อย่าโดดพุ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
ผมเดินอยู่ผมเดินอยู่
เออเจอของมาค่อยโดด
มันไม่มีเร่งความเร็วใช่ไหม
จะโดดทำไมวะ กวนตีนอ่ะ
ไป ผ่านแล้วครับ
ไม่ผ่านละแป้งไม่ทันละ
พี่แป้งไม่ทัน
ว้า
แม่งมัวแต่โดด
ยพี่ไม้ผ่านแล้วเหรอ
อืม
เหยียบแผ่นที่เราห้ามตกเหรอ
อ่าใช่ คือมันจะมีแผ่นที่ตกเออ
ดวงอ่ะ
ไอ้เวทไอ้เวท อ่ะ
Guardian ก่อน
เอออี อุ้ย
จริงๆคุณยืนอยู่เฉยๆก่อนก็ได้ถ้ามันกระพริบแล้วคุณค่อยโดด
ไม่เอากูเสียว
อ้าว
<laughs>
ใครเราไปล่างสุดคนนั้นแพ้ถูกไหม
คือ ใช่ใช่ใช่
แฮ่
คือต้องมีคนตายครบ 13 คนก่อน
ชิบหายแล้ว
อือหือ
สองชั้นไปดิมึง
กูไปยังไงเนี่ย
อย่างนี้มึงเจ๊งก็ไม่บอกต้องยืนก่อนแล้วค่อยๆกระดึ๊บทีละแผ่น
เนี่ยสุดท้ายแล้วพี่ไหมมึง
จบ
กูไม่ตกกูไม่ตก บอกเลยว่า
ห้าคนละ
มึงเดินเร็วมากคือ
กูเดิน ทั่ว <laughs> กูเดินทั่วแมป
เนี่ยดูไอ้นี่มันเล่นเนี่ยนะมันไม่ได้ต้องรีบขนาดนั้น
อ้ายพี่ไม้
เฮ้ยด่านนี้
ตอกง่ายเนาะ โอ
แล้วแป้งมัน
้
โอ้ยโห
กระโดดถอยหลังมาทำไม
มึงปัดขนาดนี้
คุณกระโดดถอยหลังมาทำไม วิ่งเฉยๆเลยด่านเนี่ย
อันนี้มันโดดเกาะยังไง
ขึ้นเหลืองก่อนขึ้นเหลืองก่อนขึ้นเหลืองก่อนถ้าโดดไม่ได้อะขึ้นเหลืองก่อน
โอ้ my god แซงมาแบบ
มันลื่นอ่ะ
ไม่ลื่นใจเย็น
20 ตัว
เออไปไปไป
วิ่งไปมนุษย์วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่ต้องโดดอะไรงั้นนะวิ่งอย่างเดียว
วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว 37คน
โอ้โห เอามึงกูตกเฉย
<laughs>
<laughs>
แน่ใจนะไปตรงกลางอ่ะแป้งแน่ใจนะ
เอา ไอ้ห่า
เฮ้ยแม่งรอดเว้ย
เอา โอ้โห กูตกรัวมาก ตกเป็นขี้เลย
คุณรอให้ไอ้นั่นมันหมุนไปก่อนแล้วคุณค่อยโดดที่ยืนรอสัก2 วิมันจะเป็นอะไรวะ ยืนรอก่อน โอ้ โคตรเจ๊งไอ้แต่
ล่วงเป็นขี้เลย
รอก่อนแล้วโดดไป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 
กูจับ กูรอจับคน ว้าย ไม่โทรเกมใส่ดู
แป้งกดเปิดชื่อได้นะเมื่อกี้
เฮ้ย 36ว่ะ
ตอน แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วใคร
อันดับ36โหตกเป็นแบบรัวๆ เฮ้ยด่านอะไรอะ How to play roll out
มันจะหมุนไงแล้วให้เราอยู่ให้ได้
คือต้องวิ่งไปเลยหมุน
คือมันจะมีอันที่วงที่มันจะหมุนน่ะคุณหนีวงนั้น คือเข้าใจป่ะ
อ่าฮะ
เข้าใจ
อันนี้มันคือ5วงซ้อนกันอยู่วงไหนหมุนน่ะหนี อย่าไปยืนอยู่บนนั้น
แต่มันหมุนทุกวันนี่
ไม่มันมีบางอันไม่หมุน
หมุนทุกอันนะ
อ้าวเหรอ อ๋อแสดงว่าจะ
แค่อารมณ์เหมือนอย่าหมุนให้โดนในนี่แค่นั้นเองมั้ง
พี่ไปสีเขียวพี่ไปสีเขียว
มันต้องสลับอันด้วยอ่ะ
เออทำเรื่อง เออนั่นแหละ
มันจะให้คุณวิ่งไปวิ่งมาเดินกลับดิเดินกลับดิ
เออ จะกลับทำไมอยู่เมื่อกี้ก็ดี
จออยู่หมุนจออยู่
เอ้า
ไม่
กูล่วงเลย
คือมึงอยู่อันเดียวอันเดียวตลอดไปไม่ได้เว้ยมันจะทำให้มึงตกแน่ๆ
ล่วงอ่ะครับ
เดินกลับ
เย้
เฮ้ย
เฮ้ย
กระจอกอะครับ
เดี๋ยวผมจะดูคุณนะคุณคนเก่ง
เดี๋ยวคุณเคยเห็นที่หนึ่งหรือป่ะ
โอ้แล้วออกแปดคนนี่เหรอแสดงว่าไม่มีคนหลุด
เฮ้ย ผมจะดูคุณนะ
เคยเห็นแบบคนที่หนึ่งหรือป่ะ ดูผมได้เลย ไปเพื่อน ข้าพเจ้าทำไม่เป็นหรอก ไปเพื่อน
แค่เดินดันเฉยแป้งแค่เดินดันเฉย
มีคนดึงมีคนดึง ไอ้เหี้ยที่โลแล้ว
เฮ้ย แป้งดันดิวะ
สีเหลืองที่โลไอ้เหี้ย
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
ดันอยู่ดันอยู่
ไอ้มาว่ะสีสูสีกับสีฟ้าว่ะ
อี
ไอ้เหี้ย
มีคนจับด้วยมันเป็นป่วย
ไอ้เหี้ยสีแดงโคตรโหดเลยสัตว์
เฮ้ยมีคนมาดักแล้วมีคนสีแดงมาดักแล้วสีแดงมาดักแล้ว
แล้วเป็นเหี้ยต้องการสีเราไอ้สัตว์สีฟ้าแม่งดูสีเหลือง
เหี้ย เราไม่กันดิเราไม่กัน
เฮ้ยดันดิรัวๆเลยรัวๆเลยเอายังไง
เราไม่กัน
สีฟ้าดันดิสีฟ้ากดตี
บาย
bye bye สีเหลือง
แล้วดูเหลืองดิ
ก็ดูเหลืองมันไม่มีใคร
เหลืองแม่งแงกอยู่ตอนนั้นดู
แม่งมีคน
ไอ้เหี้ยสีแดงแม่งกวนตีนสัตว์ชอบแม่งแกล้งเพื่อน
แม่ง มีคนโยนเกมไม่พอเสือกสีแดงเสือกเอาสีเหลืองอีกไอ้สัตว์ สีแดงเมื่อกี้แม่งไม่มาหาสีฟ้าเลยนะแม่งยัดอยู่
เออ
มีเพื่อนมันอยู่ทีมนั้นก็ได้อันนี้ไม่รู้
แต่อยู่ตรงกลางเลยไปเลยเว้ยทุกคน
ที่หนึ่งว่ะต้องที่หนึ่งละต้องที่หนึ่งละ มาดิครับมาดิครับ โอ้โหมึงเยอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไปเลยหนู ผมต้องใจเย็น
เฮ้ยแป้งแม่งเริ่มคล่องว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะใครมันก็เป็ดมันโดน นี่แน่
เขาเกิดการเรียนรู้ว่ะ
มาวะครับมาวะครับ เฮ้ยทรงดีว่ะ
เฮ้ยเขายังไปตรงกลางต่อ
กวนตีน
เขายังไปตรงกลางต่อว่ะ
อุ้ย
<laughs>
มะเขือ
เราไม่ไปตรงกลางเหรอ
ไม่
ไปกลางดีกว่าปะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางมันเสี่ยงจริงๆ
ไป
โอกาสโดนพัดลมมันเยอะ
มันโดนอยู่แล้วล่ะแต่มันก็โดนมันจะปัดถูกปัดอีกอันนึง
เฮ้ยแต่รอบก่อนแป้งมันรอดพัดลมได้
เฮ้ย มีคนดันกูเนี่ย
เฮ้ยทำไมแป้งมันมาเกิดตรงเนี้ย
อุ้ยเอา
โอ้โหโกง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมเกิดตรงนี้เหมือนกันเหรอ
ไม่เมื่อกี้หนู checkpoint ไปแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
อุ้ยโอ้โห
ใช่
วู้ฮู้กูรอด
เฮ้ย
แป้งไปแล้ว
ไอ้ แม่ง เอา
ต้องเลย
มา
ไอ้เหี้ยแม่งรอว่ะ
มีรอด้วย
มีดึงมีดึง
เออ
ฮึบ
<laughs>
เราไปดูสถานการณ์ของ
เฮ้ย ใครดึงกู ใครดึงกู
Guardian นะครับ Guardian กำลังขึ้นไปบนเส้นชัยครับผม
ไป แม่งมีคนดึง
ไอ้เหี้ยชอบหนีมาเต็มเลยสัส
คน
ผลไม้บนจอ
ส้มกล้วยส้ม
บนจอแป้งบนจอไม่ใช่ที่พื้น
ไม่ส้มกล้วยส้มไง ส้มส้มกล้วยกล้วยส้ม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 กล้วยกล้วยส้มส้ม
จำได้ด้วยเหรอวะ
จำสองอันก็พอพี่
เออจำสองอันก็พอจริงๆไม่ต้องไปจำอะไรขนาดนั้น
ส้ม
ทางส้ม
มา กูยืนนิ่งเลยบอกเลยนะ
ระวังดันนะเว้ย
อือหือดันหัว
ไอ้เหี้ยเพื่อนกวนตีน
เชอรี่ เชอรี่ส้ม แตงโมกล้วยเชอรี่ส้มแตงโมกล้วย
พี่อย่าพูดดิ
เชอรี่ส้มแตงโมกล้วย
<laughs> มันก็อยู่ด้วยกันสิวะ
เชอรี่เชอรี่เชอรี่ จับแม่งจับใครก็ไม่รู้กูจับ
กูจับ จับ
มันจับ
จับ เชอรี่องุ่น
โอ้โห ลูก
แตงโม
คุณมายืนด้วยกันดิ
ท้อ ข้างล่างกล้วย
เชอรี่ องุ่นแตงโม
นี่ส้ม
เชอรี่องุ่นแตงโม
<laughs>
แอปเปิ้ล อันนี้ไม่ใช่
เอ้ย เฮ้ย คุณมันขี้ไก่วะ
เย้
กูหาแม่งจำทุกอันในเวนแอปเปิล
เชอรี่กล้วยส้มองุ่นแตงโม
โหแป้ง ไม่ได้อะคุณไม่ได้อะ
<chuckles> ลาก่อนเป็นไฟ
ไอ้พวกบ้านั่นมันบอกทางหนูหนูไม่ได้เอาอันนั้นเพราะหนูจำอันนั้นน่ะเป็นแตงโมหนูรู้ว่ามันคือแตงโม
อันนี้หาคนแพ้อย่างเดียว
ผมเกลียด แค่เห็นก็เกลียดแล้วเนี่ย
final round เปล่า
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่
เอา 8 คน
มันเอาแค่8 คน
ใครแพ้ก่อนหลายคน
ใช่
ดูทางฝั่งของจุ๊บแจง Channel นะครับ ตอนนี้เขากำลัง เป็นนกพิราบที่กำลังรอคอยไม้ทุบหัว เอาละครับจุ๊บแจง Channel ครับ กระโดดมาหัวขมำครับผม
อุ้ย
จะจองไปยืนที่อื่นไว้ที่คนมันโล่งๆอ่ะอย่าให้คนมันมาแออัด เดี๋ยวตอนมันหมุนเร็วขึ้นมึงจะตาย ตายเพราะคนอ่ะ เออเนี่ยหาที่ที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ก็ต้องย้ายไอ้4 คนแล้ว4 คนแล้ว
โดดจะต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วโอ้โหง่ายสบาย
อุ้ยผ่าน
เย้
เอาไหมเหรอ
ไปผมผ่านไง
อ๋อ
ผมรอดเว้ย
<laughs>
เอาว่ะ เหลือจุ๊บแจงกับผมอ่ะเนี่ย
ใช่
ทีมเรา
เอ๊มีใครตายไปหน้าทีมเราอะ
เอ้ยไอหัวเฟรนช์ฟรายอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ฟุตบอล
โอ้โหไม่อยากเล่นลูกบอลน่ะ
ตาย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 
อันนี้อยู่ที่ทีมแล้วแหละ
โอ้โห
6 คนเท่ากัน
เหรอ
6 คนเท่ากัน6 คนเท่ากัน
เฮ้ย6 กับ 7
ลูกจ้างสีอะไร
6
สีเหลือง 7
6
สีฟ้าสีฟ้า
เหลือง
ไปเหมือนกันไป
เปล่าวะ
6 6
ไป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 
ไอ้เหลืองเข้าประตู ไอ้ เหลืองเข้าประตู เว้ยเอ้ยเอาเข้าไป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 
ฟ้าฟ้า ยังฟ้ายัง
คุณอยู่สีอะไรกันนะ
ไอ้เหี้ยสีเหลืองมันเอาไปสีเหลืองมันเอาไป
เฮ้ยเข้าดิวะ
ฟ้า
โอ้ยกูเป็น
ขอบคุณมาก
ตัวกันกูเป็นตัวกันไอ้เหี้ยกูเป็นตัวกัน
แม่งหมูเข้าประตูตัวเอง
คุณเลือกเป็นโกไปเลยก็ได้นะ
สีฟ้ามงมามงมามงมาใครวะ
จะจับกู
ไอ้เหี้ยลูกบอลแหลกไอ้สัตว์
เอ้ย2-0ครับผม
ไปเลยสวยสวย
สีไอ้ลูกละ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 
ไม่มีคนเป็นโกเลยมีเป็นโกคนนึง บล็อกอย่างเดียว
นี่แหละ
เออบล็อกอย่างเดียว
เอ้ย3-0อ่ะ3-1 3-1
สวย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 
เฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามา
เออฝั่งเราใครเป็นโกอยู่นะดีแล้วทำดีแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องมีคนเป็นโกคนหนึ่ง อย่างน้อยๆอ่ะจริง
เมสซี่
เพราะลูกบอลมันมีสองลูกไง
นี่ไงเอาล่วง
โอ้สบายแล้วอย่างนี้4-1
เฮ้ยมาว่ะ
ฝั่งเรามันมีคนเป็นโก
ฝั่งเหลืองมันไม่มีเว้ย
เอออย่างเหนียวเลยโกฝั่งเราเฮ้ยมีแล้วว่าโกฝั่งนู้นนะมีแล้วมียืนอยู่แล้ว ถ่วงเวลาไว้1 นาทีสบายถ่วงเวลาถ่วงเวลา
ไปไปไปผลักไปผลักไปผลักไป
เฮ้ย 5-1 5-1เฮ้ยไงล่ะ
โอ้ยโต ไม้แม่งชูด ไม้แม่งเมสซี่ว่ะ
ชูโต
มึงดึงสีเหลืองอย่างเดียวก็ชนะแล้วตอนนี้
เออ
6-1 6-1
นะ
เออมึงดึงแม่งเลยมึงไล่ดึงคนเลยเรา
กูดึงอยู่กูดึงอยู่
เออไม่ต้องดึงบอลเลยเหี้ย นำขนาดเนี้ย
สีเหลืองบอกไม่ต้องเล่นแล้ววะ
มึงมา ชิบหายละ
พี่ดูแจงดิ เต้นรำไอ้เหี้ยเต้นรำอยู่
นี่ไง เต้นรำเหรอใครเต้นรำวะนะ
เต้นรำอยู่
ไอ้เหี้ย ยังจะได้เจ็ดอีกหนึ่งอีก เรียบร้อย
โอ้โหจะ8แล้วอะ
โคตรโหดอ่ะ
เอาว่ะ
สีเหลืองแม่งใจเสียตอนแรกแม่ง
ทีมเราแม่งสุดยอด
ได้นำก่อน
โดนก่อนเลยแล้วก็มาเอาคืน7ลูก
เออ งง
แม่งคือสุดยอดอะ
คือด่านนี้มันจะคัดคนสุดท้ายแหละ
โอ้ my god คือจับหางชาวบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็มีหางด้วย
ก็ต้องหนีสินะ
มันจะเอาให้เหลือแบบว่าเหลือหางคนสุดท้ายอ่ะ
พี่ไม้มีหางไงพี่ไม้
เออดิมีหางไอ้เวน
ไอพี่ไม้ไอ้ตาดออกมา
ไอ้ไม่เอา โอ้ยโดนไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครมีหาคนสุดท้ายคนนั้นชนะเลยเดี๋ยวนี้ลูกกับ
ใช่ใช่
โอ้โห
final round
ใช่ถ้ามีหางจนเวลาหมดอ่ะชนะ
ไอ้ห่าแล้วหางมันอยู่ที่ครูนะ เฮ้ยแต่ไอ้แตงโมอ่ะ
ที่เดินวนเดินวนเดินวนด้วย
ที่นี่เป็นในสัตว์
เออมันเป็นนะเนี่ย
เดินวนเมื่อกี้เป็น
อยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยนี่มันนี่แล้วพี่เร็ว
แม่งเดินมาเดินวนอีกแล้วอ้าวเรียบร้อย
เอ้าโดนแล้วว่ะเอาโดนคืนเอา
เอาแม่งเอาคืนอีก โอ้ยอย่าโดโอ้โห
ไปเอาไปเอาพี่ไม้ไปเอา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีคนไปดักมีคนไปดัก
ไอ้ไม้ได้ละ
พี่ไม้ได้ไอ้เหี้ยวะ
อุ้ยอุ้ย
วิ่งหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว แล้วมึงโดดทำไม มึงโดดทำไมนะไอ้เหี้ยแล้วรอดเฉย
โดดรอโดดรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีคนดึงเมื่อกี้อ่ะเรียบร้อยเลย
พี่ไม้ได้
โอ้ย อีกคนกำลังเลย เอาอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
พี่ไม้แค่เดินชนเฉยๆปะหรือว่าต้องจับวะ
โอ๊ย
มึงจะโดดทำไมวะ
กูโดดเฉย
เอาของกูขึ้นมา
หางอยู่ไหนหางอยู่ไหน
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย
โอ้ อุตส่าห์ได้แล้วเมื่อกี้วิ่งฉีกได้ด้วย
โอ้โห5 วิไม่น่าได้แล้ว
เจ๊งแล้ว จบแล้ว เฮ้ยที่นั่นได้ว่ะ
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้โหแบบอยู่ข้างหน้าดักอยู่ข้างหน้าแล้วก็ได้เฉยเลย